ไม่รู้ว่ายุคนี้ยังมีคนใช้สูตรนี้อยู่หรือเปล่านะครับ จะเรียกว่าสูตรมันก็เรียกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันทำให้ sniper ตัวเนี้ยสามารถยิงหนึ่งนัดตายนะครับ เออเดี๋ยวดูได้นัดเดียวนะเนี่ยตรงอกเลย น่า อ่ะลองอีกตัวละครลองอีกตัวละคร นี่มันไงนัดเดียวตาย ปกตินัดเดียวหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ปกติไม่นัดเดียวนะครับผม สูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่มีหัวกระสุน Full Metal Jacket หรือหัวกระสุนที่มันเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเลยก็คือต้องมีหน้ากากนะครับ เพื่อบวกพลังโจมตีเข้าไปอีกนะครับผม และให้ดีที่สุดนะครับ มีฉายาสไนช่องสุดท้ายแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะแบบเนี้ยนะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ใช่สูตรลับอะไรมากมายนะครับ มันเป็นวิธีที่ใช้กันมานานมากตั้งแต่ค่ายเก่าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเอง และคลิปนี้จะเป็นยังไง ตอนแรกผมอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ แล้ว คือคราวเนี้ยฝั่งแดงมันแบบ ฝั่งแดงมันแทบจะไม่มีใครเล่นเลยผมก็เลยต้อง มาในคลิปนี้ผมจะพูดแบบ เป็นตัวของตัวเองหน่อยละกันนะครับ เพราะว่ามี มีคอมเมนต์อยากให้ผมแบบว่าพูดแบบ หยาบหยาบหยาบเป็นเป็นเป็นตัวของผมเลยอ่ะเออน่าน่าจะสื่อประมาณนั้นเนาะ <coughs> ได้ เดี๋ยวจัดให้ไม่เป็นปัญหา นี่ดูนะ ออนหนึ่งออนหนึ่ง <laughs> headshot อะ you know อ่ะเข้าใจปะ headshot อ่ะเข้าใจไหมสัตว์ ไหนวะ อันแน่ อะไร สั่งอะไรจะน้องเฮ้ยลงไป ลงไปดีครับแม่ เดี๋ยวต้องหาตัวอื่นบ้าง เราจะยิงตัวเดิมไม่ได้นี่ครับอันนี้ซากของครับผมเก็บซากนะครับ เก็บซากแต่ว่ามันก็ต้องแบบธรรมดาแหละมันก็ต้องให้ผมยิงอยู่แล้วแหละเออเพราะพอดีพี่เป็นพระเอกอะเข้าใจปะอุ้ย เฮ้ยมึงบังทำไมวะเพื่อนคุยอืมล่วงไปดินัดเดียวครับ เป็นไงนัดเดียวนะครับแม่งยิงยังก็บาเลต ใส่กระสุนบาเลตมาโทษทีน้องล่วงไปปัง เออ เรียบร้อย <laughs> คือหาแต่ตัวเลือดร้อยผมบอกเลยผมเล็งแต่ตัวเลือดร้อยตัวไหนเลือดร้อยนี่คือมันต้องเสร็จกูอะ เรียบร้อยครับ แต่ไอ้ที่ไอ้ที่ยิงนี่ส่วนมากหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะตอนเนี้ย อ้าวเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามยังมีห้าดาวอยู่เลยไปไหนวะ ไม่เป็นไรช่างแม่งอะผมผมจะมายิงตัวเลือดร้อยอะหลักๆอะอืมล่วงไปดิ อืออ่อนลงไปอ่อนลงไป <laughs> ปากดีจัดเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ยสัตว์เอ้ย ห้องนี้แม่งไม่มันเลยคือคนเก่งๆแม่งอยู่ทีมเดียวกันนะอ่ะคนดูเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูเลยเนี่ย แม่งไม่มันเลยแม่งอยู่ด้วยกันนะประเด็นนะแต่ตอนแรกอะผมอยู่ฝั่งฝั่งเอ่อฝั่ง น้ำเงินแหละนะครับตอนแรกอยู่ฝั่งน้ำเงินเพราะว่าฝั่งน้ำเงินน่ะ แบบ ทรงมันดูได้เปรียบกับฝั่งแดงไงเออ ผมก็เลยโยกมาอยู่ฝั่งแดงแล้วพอมาอยู่ฝั่งแดงก็เป็นไง จะลองพี่เหรอหืมหืมหืมไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่ ไปหัดมาใหม่นะ <laughs> อย่างชอบเลยมา มาหล่อยพระเอกอ่ะหืม หืม ดูดิผมยิงแบบ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นไหม โอ้ยไม่โดน เชี่ยกระสุนไปไหนเนี่ย ลงไปไม่ได้วะ มันติดอะไรเอ้า ข่วยเอ้ยพอเหอะจบเกมเหอะไม่หนุกเลยตอนนี้ผมไม่หนุกเลยคือผมก็ยิงได้นะคนดูแต่ว่ามันแบบ มันไม่หนุกอ่ะ จะฟันกูเหรอจะฟันกูเหรอ คือคนมันเข้ามา แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย คือเข้ามาก็ออกเข้ามาก็ออกอ่ะ อืมไปหาห้องอื่นเล่นดีกว่าจริงๆคนดูต้องไปหาห้องอื่นเล่นละ หามุมหามุมไม่ได้เปรียบ อืมเอาตัวนู้นก่อนเลยนะตัวเลือดร้อยเนี่ยเอาก่อนเลยต้องเอาก่อนเว้ย นั่นไง นั่นแน่ต้องกลับมาส่อง เฮ้ยบาเลตไอ้ ไม่เดินละแค่ไม่เดินละ เฮ้ยใครเนี่ยเอ้ยมาบ้านกูได้ไงฮะ มาบ้านผมได้ไงครับ อืมลวงไปดีเอ้ยนัดเดียวเลยว่านัดเดียวเลยเจอ ไง โดนสไนไม้ของพี่ไป เนี่ยนัดเดียวครับน้องหลับฝันดีครับผม หาเลยหาเลย แสดงว่าตัวที่ผมยิงเนี่ยเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่เลือดร้อยตามสองนะครับตัวนี้เป็นตัวละครเลือดร้อยแต่ถาวรนะตัวนั้นอ่ะ เราต้องรอซุ่มยิงครับ คนไหนโผล่แล้วก็จัดเลยเนี่ยร่วมไปดีร่วมไปดี อืมอยากให้ช็อตอะยูโน่แล้ววะมันจะมีไหมเนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่ให้ช็อตยูโน่อันนี้ล่วงอะยูโน่ ล่วงอะยูโน่ล่วงอะยูโน่ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยได้ไงอ่ะไม่ตายได้ไงเฮ้ย อุ้ยไม่ตายอีกแล้วเฮ้ยหรือว่าหรือว่าสูตรสูตรมัน สูตรของผมมัน มันหายไปแล้ววะแบบมันใช้ไม่ได้แล้ววะ อืม อืม อืมแบบไง เออห้องนี้ยังค่อยมันกว่าห้องที่แล้วหน่อยนะครับห้องที่แล้วแม่งไม่มันเลยอ่ะจริงๆ อุ้ยอุ้ยหลบหลบโอ้โหแต่สกอร์ห้องมันสูสีมากเลยนะ สูสีมากเพราะฉะนั้น ผมว่าห้องนี้แหละโอเคละ เนี่ยนัดเดียวไปดิหลับฝันดีครับผม ว้าว นัดเดียวดินัดเดียวดิ เอาจริงๆถ้าคนไม่รู้นี่ถ้าโดนอะร้องโปรได้เลยนะ จริงร้องโปรได้เลยแบบ ถ้าแบบยิงโดนแบบแม่นๆเนาะ ร้องโปรได้เลยเนี่ยนะนัดเดียวอ่ะอืม ใช้ได้ว่ะ เอ้ยมีคนจะเหลาผมว่ะ จะเหลาเหรอ จะเหลาเหรอหืมหืม อันนี้เล่นอะไรกัน นี่อะล่วงไปดิล่วงไปดิล่วงไปดิ <laughs> เนี่ยตัวเนี้ยยิงได้ เลือดร้อยเดียวแน่นอนเพราะว่าผมลองยิงแล้ว ไอเนี้ยแม่งร้อยสามสองว่ะแม่งไม่อยากบวกเลยอ่ะ ไม่มีคนขึ้นบ้านเราเนี่ย เพื่อนมึงดูกันบ้างปะเนี่ย ไม่นะ ยืมหมดเอ็มสองร้อยอ่ะ พอละไม่เอาละมันขึ้นแบงค์หมดละ อืมเอ้ยไม่ตาย โอ้ยหิวหิวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหิวแน่นอนอันแน่บอกแล้วต้องหิวแน่นอนเออเถอะ <laughs> เขาต้องหิวต่อแน่นอนจริงๆเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยไม่โดนแม่งยิงโดนขา โอ้ย แป๊บนึงนะอืมปาควันก่อนปาควันก่อน เรียบร้อยอันนี้ตาย กูจะยิงไข่ดิวะเนี่ยกระสุนมันมีห้านัด เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย อะไรอะไรกระสุนมันน้อยคือดูแค่นี้ก็รู้แล้วมันเราเสียเปรียบขนาดไหนคือดูก็รู้แล้วว่าผมอ่อนให้ขนาดไหนอะ headshot you know เข้าใจไหม headshot you know โอ้ย headshot you know นะเข้าใจไหมเจน headshot อือหือ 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 หิวอ่ะวิแม่งไม่หิวแม่งส่งเพื่อนมา เอาดิเอาดิรู้หรอกว่าหิวอ่ะรู้หรอกว่าหิว ก็เลยดักรออยู่ยังไงล่ะอืมไม่ตายวะ ว่าไงครับบาเลต ยังไงดีบาเลตยิงใครดีนึกไม่ออก นึกไม่ออก เลือกไม่ถูกละสิ นึกไม่ออกว่าจะยิงใครดี ชิบหายไม่โดนได้กับว่าคนดูสวัสดีครับพี่อ๋อบาเลต ขอเหลาทีนึงเถอะกูยิงไม่โดน เออเออเอาที่ก็เอาก็เอาก็เอาก็เข้ามาก็เข้ามา ล่วงไปดิโอ้ยบาเลต ผมว่าแล้วใครยิง <laughs> นี่ดูนี่นัดเดียวดูไว้คนดูดูไว้ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้นัดเดียวไม่ได้อันนี้นัดเดียวไม่ได้ นวดแล้วนวดแล้วหลายนวดนวดแล้วนวดอะไรลิ้นเป็นไรเนี่ยอืมลิ้นมันลิ้นไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับผมลิ้นไม่ค่อยได้เลียนั่นเองเนี่ย <laughs> อันนี้แม่งไม่อะไรแล้วอันนี้แม่งหื่นแล้ว อันนี้ห้องสไนนะครับ โหมดสไน ตัวแม่งบั๊กเหรอวะผม เซ็งมากกูเซ็งเป็ดแบบไม่ชอบตัวบั๊กเลยวะแบบเกิดมานึกว่าจะได้ฟรี มันไม่ฟรี อ๋อ ยิงตูดดุ้งบอกเลยดุ้ง เฮ้ยยังไม่โดนได้ไงวะ แม่งกระสุนแม่งเบี้ยว headshot you know เนี่ยแหละ เต็มเต็มกระบาล ดุ้งดุ้งปะ เฮ้ย เห็นดาบแล้วเซเบอร์แล้วใจไม่ดีเลยว่ะ มาว่ะผมว่ามาว่ะเอามาก็ล่วงดิครับ โอ้ยเต็มเต็มแม่นเปล่าแม่นเปล่าเอาเรียบร้อย แย่ง แย่งของกูแย่งของเอ้ย โอ้เนี่ย assist อีกอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้บาเลต แม่งต้องซุ่มยิงอะอย่าอย่าวัดเลย ถ้าวัดละตายแน่นอน โอ้โหเป็นไงเป็นไง <laughs> เป็นไง เปรี้ยวปะล่ะ มาดิ อยากลองกับพี่เหรอจ๊ะ Headshot you know Headshot you know เต็มเต็มอ่ะ อุ้ย กูจะยิงยังไงเนี่ย บาเลตใช่ป่ะ บาเลตใช่ป่ะได้ เตรียมตัวให้ดี คือบาเลตใช่ไหมคือบาเลตใช่ไหม บาเลตใช่ป่ะ บาเลตใช่ป่ะ อืมเฮ้ย บาเลตใช่ป่ะ บาเลตใช่ป่ะหืม บาเลตใช่ป่ะ หืม หืม บาเลตใช่ไหมหืม ต้องต้องให้ขึ้นบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดน
The venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
new engine from heaven's a blessing, new focus, no
เฮ้ย
an obsession, all in his possession. You got their attention, I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. Eleven, eleven is
นี่หาอยู่หาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยศูนย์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  มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เอ้าเรียบร้อยว่าแล้วผมว่าแล้วต้องโดน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วบาเลตเต็มห้องเลยใครจะทนโอ้โหกูยอมตายกูยอมตายไม่ตายว่ะโทษที
Instead of searching inside for what they gave him, a strong
โอ้ยใส่กระสุนก่อน
causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna
Headshot อะ you know เต็มเต็มอะ headshot อะเข้าใจปะ headshot อะ เฮ้ย ใจเย็น ล่วงไป แม่งมาโดนไหล เอาดิก็เข้ามาดิ headshot อะ you know เข้าใจปะ หัวนิ่มอะหัวนิ่มอะอืม โอ้โหเรียบร้อย แต่พระเอกในการ เอ็ม วี พี ครั้งนี้มันก็น่าจะต้องเป็นผมอะอยู่แล้วอะ ก็อยู่แล้วโดนปิดท้าย แต่ทีมผมไม่เสียเปรียบผมยิงได้เยอะกว่านี้อีก ไม่อยากจะโม้ก็อยู่แล้วนะผมก็เป็นแบบ เอ็ม วี พี ของเกมนี้รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว <laughs> รู้อยู่แล้ว <laughs> คำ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 ครับท่านผู้ชมครับก็เอาฮานะครับสนุกสนุกมันก็เล่นได้แค่นี้แหละนะไอการเล่นสไนธรรมดาของผมอ่ะมันมันเกินขีดจำกัดเมื่อกี้มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็พอแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm